มาให้อาหารเป็ดอาหารไก่อีกแล้ว หาชีวิตเฮานะ ไก่หลายๆ ใผสิเอามาต้มมาเด้อ เอาเศษอาหารมาถิ่มให้แต่ละมื้อ ถิ่มให้ตอนเช้าทุกตอนแลงนะ คู่มื้อคู่มื้อ เป็นของประจำวันของเฮาแล้ว ให้อาหารปลาดุกแน่ แล้วก็ให้อาหารไก่ ไก่เฮาหลายนะพุ้น อดบ่อยาก นี่ ไก่มีแต่โตใหญ่ๆ โตใหญ่ก็หลาย โตน้อยก็หลาย แม่ฟักก็มีอยู่ใต้นู้น นี่ ยามแลงๆ มีแต่แม่ใหญ่ๆ ปลา โอ้ ก็แหตึกนี่ ป๊อโต ส่ำไปกินพุ้น โอ้ มีแต่แม่ใหญ่ๆ บ่อแพนี่ก็หลาย ปลานะ มีแต่ปลาตะเพียนโตใหญ่ๆ ทั้งนั้น โตละกิโลกิโล เอาเศษอาหารถิ่มไปนี่ พอมา เฮ้ยเยอะ ไปแล้ว เห็นบ่ โยนเศษอาหาร เศษผัก เศษแบบ รอให้ปลาใหญ่ๆ ขึ้นมาบ่คุณ ไก่เพียบเลยพุ้น ตัวเล็กตัวน้อย ตัวน้อยตัวเล็ก ก็คือมันสี่หน่วยหนึ่ง ใกล้สิออกลูกแล้ว ต้มทั้งแม่ทั้งลูกแซ่บเลย มีไก่น้อยอีกเลย ไก่น้อยก็หลาย ไก่แม่พัก มาแต่ละมื้อให้อาหารไก่อาหารปลา อันนี้ก็หลายเด้อ เก็บ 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 นี่ก็นี่ เห็นบ่ นี่มันกินเศษอาหาร ถิ่มให้แต่ละมื้อ เห็นบ่ ปลามากินเศษอาหาร โอ้ย ตัวนี้บ่ไป หนีบ่ทันน้ำตื้น ปลาบ่ย้านคน ปลามันอยู่ใต้แพนี่หลายๆ แพนี่ก็งามๆ บ่มีไผอยู่ เป็นแพฮ้าง เฮือนนี่ก็ กระต๊อบเถียงนาน้อยนี่ก็ มาวินจักไปไส นี่ก็สวยสีนี่ ไก่แต่ละมื้อ แต่ละมื้อนี่ ให้คู่มื้อเลย มาเฮ็ดงานร้านอาหาร แต่เฮามาเลี้ยงไก่เฉยเลย ไก่ด้านหลังเพียบ เห็นไหม มีอาหารปลา อาหารไก่ ขี่รถจักรมาแต่ละมื้อ คลิปนี้บ่มีหยังหลายเด้อ พาพ่อแม่พี่น้องมาให้อาหารไก่ เอาเศษอาหารแต่ละมื้อ เหลือจากลูกค้า เฮามาให้ไก่ต่อ บ๊ายบาย ไปแล้ว